ล่าสุดตอนนี้ครับตัวละครอย่าง Astrid ตอนนี้ได้ถูก rework skill ใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและในการปรับครั้งนี้ฮะบอกตรงๆว่าค่อนข้างที่จะน่าสนใจแบบสุดๆเลยมาดูกันครับว่าการปรับครั้งนี้จะทำให้ตัวละครสุดอ่อนตัวนี้เนี่ยสามารถติด meta กับเขาได้บ้างหรือเปล่าครับนั่นเลยครับก่อนอื่นเนี่ยเราไปทำความรู้จักกับน้อง Astrid คนใหม่คนนี้กันเลยครับว่า skill สามารถทำอะไรได้บ้างก่อนอื่นเรามากันที่ skill 1ก่อนเลยนะครับของแต่ก่อนเนี่ยเมื่อเราใช้โดนนะมันจะตีเร็วขึ้นแล้วก็เจาะเกราะแต่สำหรับรอบนี้ครับเมื่อเราใช้ skill 1ตัวเราจะได้รับเจาะเกราะเป้าหมายที่แรงขึ้นตีเร็วขึ้นตีแรงขึ้นและก็วิ่งเร็วขึ้นครับอันนี้คือ buff กันมาแบบเห็นๆแบบนี้เลยนะส่วน skill 3ครับก็ดูเหมือนจะไม่ได้มีอะไรปรับมาใหม่นะตรงนี้ก็ต้องรอดูต่อไปครับว่าเซิร์ฟไทยเข้ามามันจะปรับอะไรด้วยหรือเปล่านะต่อมาครับไฮไลท์ของตัวนี้เลยก็คือ skill 2ทุกคนอาจจะเอ๊ะว่าพุ่งไปมันมี stack บนหัวด้วยมันคืออะไรและทำอะไรได้บ้างเอาล่ะมาดูกันช้าๆนะครับกด skill 2พุ่งไปและกดพุ่งโจมตีไป1ทีครับสังเกตดูนะครับว่าวงเนี่ยมันจะย้ายไปอยู่ที่ศัตรูแทนและเมื่อเราเดินไปเก็บตรงขอบที่เป็นสีส้มๆครับตัวเราก็จะสามารถพุ่งเข้าไปใหม่ได้ครับแล้วพอเราไปเก็บ stack ใหม่เราก็พุ่งใหม่แบบนี้ได้เรื่อยๆเลยแต่ว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราทำแบบนี้เนี่ยมันก็จะดูแบบทื่อๆไม่ได้มีอะไรน่าพิเศษใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเรามี stack ขาวอยู่บนหัว1อันและกด skill 2ซ้ำไปอีก1ครั้งตัวเราจะเปลี่ยน passive stack ขาวเป็นสีส้มครับเมื่อเป็นสีส้มการโจมตีธรรมดาของเราครั้งต่อไปครับมันจะเปลี่ยนเป็นการพุ่งและฟาดตวัดไปแบบนี้ฮะการฟาดตรงนี้ครับเป็นการฟาดแบบหมู่ damage แรงและก็สามารถดูดเลือดได้ด้วยครับทีนี้ทุกคนอาจจะกำลังงงกับการเก็บ stack ตัวนี้ใช่ไหมครับเพราะตอนแรกที่ผมฝึกดูมันก็ค่อนข้างงงพอสมควรเลยครับเอาล่ะต่อไปคือวิธีการ combo เก็บ stack เพื่อใช้ skill passive นะครับตรงนี้เราจะเปิดด้วย skill 2พุ่งและพุ่งแทงซ้ำครับและระหว่างนี้ให้เรากดตีธรรมดาหรือใช้ skill 1ด้วยก็ได้ครับเพราะ passive ของ Astrid ครับเมื่อเราโจมตีปกติหรือใช้ skill โดน skill เรามันจะลด cooldown ลงครับและพอเราตีจนสามารถกลับมาใช้ skill 2ได้ให้เราใช้ skill 2พุ่งไปหา stack ข้างๆเพื่อเก็บเป็น stack สีส้มและใช้ในการพุ่งตวัดดาบแบบนี้นะฮะไปดูกัน combo ช้าๆอีกทีหนึ่ง
Find your center.
และนี้ครับผมจะลองทดลองออกของลด cooldown 40% แล้วก็เพิ่มความเร็วโจมตีด้วยครับเพราะตัวนี้ยิ่งตีเร็วยิ่ง cooldown น้อยเรายิ่งใช้ skill ได้แบบถี่ๆครับและพอเราใช้ skill ได้ถี่ๆตัวมันก็จะสามารถลำได้แบบเรื่อยๆเลยครับไม่มีจำกัดแถมทุกครั้งที่เราใช้ skill 2พุ่งไปนะตัวเราจะเด้งเกราะด้วยครับแถมมีตอนใช้ passive สีส้มเวลาฟาดมันก็จะดูดเลือดซึ่งตัวนี้อารมณ์เหมือนเป็นฟอร์เรนลำเลยนะครับได้ทั้งเกราะได้ทั้งเลือดแถมตีพุ่งตามได้แบบเรื่อยๆต่อไปครับเดี๋ยวผมจะลองเอา Astrid เนี่ยไปลงในสนามจริงดูไปดูครับว่าเล่นในสถานการณ์จริงมันจะได้ combo แบบที่เราฝึกกันมาหรือเปล่าครับโอเคฮะไปลุยกันเลย ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกัน ผมมีร้านเติมเกมมาแนะนำครับ Golden เติมเกม บริการเติมเกมราคาถูก รวดเร็ว ปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมเกม RoV ได้ราคาถูกปลอดภัย หากใครที่สนใจสามารถเติมผ่านเว็บหรือ add ไลน์ @Golden เติมเกม มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัย เติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้นนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะนะครับ และในตานี้ครับตัวที่เราเจอด้วยก็คือโมทอสนะฮะตัวนี้ผมว่าเราค่อนข้างสู้ได้แบบสุดๆเลยนะแต่ว่าช่วงยังไม่เวล2นี่ต้องยอมพี่แกไปก่อนนะครับไปตีทื่อๆเราน่าจะแพ้นะและดูความห้าวของพี่แกครับมายืนเคลียร์ creep ยันหน้าป้อมกูตรงนี้กูเวล2เมื่อไหร่บอกเลยมึงโดนกูแน่เอาล่ะกลับมาใหม่พร้อมเลเวล3ตรงนี้บอกเลยว่าพร้อมบวกมากผมโดด2ไปครับแล้วพุ่งอัดหน้าพี่แกพร้อม skill 1ยืนตีไปเรื่อยๆครับตรงนี้ตีลด cooldown ไปรอ skill 2ใหม่แล้วพุ่งไปหา stack ส้มพอได้เสร็จก็หันกลับไปหวดหน้าพี่แกครับตามที่เราได้ซ้อมกันไว้ ตรงนี้ค่อนข้างที่จะแรงมากครับแล้วแถมได้เด้งเลือดด้วยตรงนี้พี่แกค่อนข้างเจ็บหนักครับเลยต้องวิ่งหนีกลับเข้าป้อมไปผมก็ใจดีครับปล่อยให้มันรอดไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปตามเก็บทีหลังหลังจากนั้นผมก็พยายามมาตีขี้ป่าตรงนี้เพื่อล่อตีนพี่แกและดูเหมือนจะได้ผลครับพี่แกวิ่งมุ่งพุ่งมาตรงนี้ผมก็ไม่กลัวอยู่แล้วกระโดดเข้าไปได้รำตามที่เราได้เรียนวิชามาบอกเลยครับถ้าเรา combo ถูกตรงนี้เราได้รำเรื่อยๆแน่นอนแต่ถ้าว่าเหมือนผมจะเก็บ stack กับ combo ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะครับติดๆขัดเล็กน้อยตรงนี้พยายามจะเดินไปเก็บครับแต่มันก็เดินมาผมเลยเก็บ stack ไม่ได้แถมติดใบอีกต่างหากแต่ว่าผมก็พยายามตีอยู่เรื่อยๆครับแต่สุดท้ายพี่แกก็วิ่งหนีกลับเข้าป้อมไปอีกแล้วไอ้นี่มันค่อนข้างแข็งครับเลยเอาลงยากหน่อยหลังจากนั้นครับไม่รู้พี่แกห้าวหรือว่าหิวอยู่ดีก็พุ่งเข้ามาหาครับผมก็จัดให้ยืนตียืนหวดพร้อมเก็บ stack ครับดอกนี้กด flicker เข้าไปหาเราวิ่งเข้าไปหวดแบบนี้ครับผม1ตัวตายสักทีนะมึงอึดชีพหายหลังจากพี่แกเกิดมาครับพี่แกก็วิ่งมาหาผมอีกแล้วตรงนี้ก็จัดให้ต่อเหมือนเดิมครับสองตัวนี้ถ้าชั่งน้ำหนักกันนะครับผมว่ายังไงเราก็ได้เปรียบกว่าเพราะตัวเรามันสามารถเด้งเลือดได้เรื่อยๆแถมเด้งเกาะอีกต่างหากแถมพิวด้วยนะครับพี่แกก็พยายามยืนฝืนตีกับผมเรื่อยๆแต่ก็นั่นแหละครับไม่ไหวสุดท้ายพยายามวิ่งหนีครับแต่ตรงนี้แน่นอนครับผมไม่ยอมให้เหยื่อรอดไปได้แน่นอนตรงนี้เปิดตีครับไล่ตูดไปและหวดเก็บงานมาได้อีกหนึ่งในเกมนี้ครับบอกตรงว่าไม่ค่อยได้โยกไปเลนอื่นเท่าไหร่เลยไปเลนกลางก็แวะไปแค่แป๊บเดียวแล้วก็กลับมาเลนตัวเองต่อกลับมาก็เจอหน้าคนเดิมๆครับโมทอสแต่รอบนี้ครับเหมือนเราจะกินขาดพี่แกโดนผมหวดยับแถมเลือดเราก็ไม่ลดเลยครับตรงนี้พยายามหนีเขาป้อมผมก็เอาสุด flicker ulti เข้าไปหวดพี่แกเก็บมาเป็น3ตัวแล้วครับโมทอสหลังจากนั้นผมก็ได้เดินวนอยู่ป้อมบนอีกสักพักใหญ่ครับจนตรงนี้ฮะเพื่อนเล่นอยู่ที่เลนกลางผมมี stack อยู่พอดีตรงนี้เลยเล่นเยอะครับ flicker ไปฟาด stun ให้เพื่อนสวยจัดตรงนี้เพื่อนมาซ้อนกันแบบรู้งานสุดๆทีมเราเอาเยอะครับเข้าไปเล่นกันป้อมถึง3คนแต่ตรงนี้ครับ ulti ปิดงานเก็บลุกมาได้อีก1ตัวฮะแต่สุดท้ายผมก็โดนป้อมยิงตายไปนะ มาฮะมาดู fight นี้กัน ตอนนี้บอกตรงว่ากำลังห้าวปิดแบบสุดๆครับเพราะมั่นใจในตัวละครมากและช็อตนี้ครับเก็บ stack ส้มได้ พุ่งไป stun ถึง 3 ตัวไปเลยครับ ตึงๆ ตรงนี้ ulti ซ้อนต่อเลยครับยืนแทงให้เพื่อนเต็มที่ แต่ดูว่าเหมือนผมกับเทล2คนจะไม่ไหวนะครับ ตรงนี้ผมเลยตายไป 1 ตัวฮะแต่ช็อตเมื่อกี้นะครับทำให้เรารู้เลยว่า skill ใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาค่อนข้างพึ่งพาได้และดูมีประโยชน์แบบสุดๆเลยนะฮะนั่นแหละฮะหลังจากที่ผมตายไป ตรงนี้เพื่อนก็ตามมาเก็บงานให้กับผมต่อครับแล้วก็จบบ้านในเกมนี้อย่างสวยงามฮะเอาละครับเข้าสู่ช่วงการสรุปตัวละครนี้บ้างว่าเป็นยังไง หลังจากที่จบตาเมื่อกี้นะผมก็ไปเล่นต่ออีกประมาณ 2 ตานะครับแล้วก็ลองดูว่าตัวละครเราเนี่ยมันประสิทธิภาพประมาณไหนนะจากที่ลองเล่นดูครับก็บอกเลยว่าการ rework มาครั้งนี้ครับก็ต้องยอมรับเลยว่ามันเก่งขึ้นกว่าแต่ก่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากแบบสุดๆเลยนะแต่ว่าเมื่อเข้าเซิร์ฟไทยแล้วเนี่ยเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าตัวละครนี้เนี่ยมันจะเก่งพอถึงขั้นติด meta และชนะพวก offlane fighter ที่เก่งๆตอนนี้ได้หรือเปล่านะครับสำหรับข้อดีนะครับที่ผมเห็นเนี่ยก็คือตัวละครมันค่อนข้างพลิ้วขึ้นเยอะมากนะครับแล้วก็มีลูกเล่นในของ skill เนี่ยเยอะขึ้นนะครับทำให้เราสามารถเล่นได้หลากหลายมากขึ้นนะทั้ง damage ที่แรงขึ้น cooldown ที่ลดน้อยลงแถม skill ที่สามารถเด้งเลือดกับเด้งเกราะได้แบบเรื่อยๆ อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นข้อดีที่ผมเจอในการปรับ rework มาในครั้งนี้นะฮะแถมอีกอย่างหนึ่งยอมรับเลยครับว่าการปรับมาครั้งนี้เนี่ยเล่นค่อนข้างสนุกมากครับ Astrid สนุกกว่าแบบเก่าค่อนข้างเยอะเลยนะส่วนข้อเสียที่ผมเจอนะรู้สึกว่าจะเป็นเรื่องการเก็บ stack เนี่ยแหละครับมันจะค่อนข้างงงงงวยงวยนิดนึงนะใครที่เล่นใหม่ๆหลังปรับเนี่ยก็อาจจะมี การปรับตัวค่อนข้างพอสมควรนะแต่ถ้าเก็บ stack แม่นๆแล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะเล่นเพลินๆเลยแหละครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าเป็นข้อเสียนะก็คือการเก็บ stack ส้มนั่นแหละฮะมันจะมีจังหวะที่เราต้องรอ skill เนี่ยมันดึงกลับเข้ามาที่ตัวเรานะถึงเราจะสามารถใช้ skill passive อันนั้นได้นะตรงนี้เนี่ยบางทีเรากดเร็วเกินครับมันก็กลายเป็นว่าเราไม่ได้ติด passive นะอันนี้ก็เลยถือว่าเป็นข้อเสียอีกหนึ่งอย่างนะที่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างชัดนะนั่นแหละครับรอดูว่าเข้าเซิร์ฟไทยเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรอีกหรือเปล่าเดี๋ยวมันเข้าเซิร์ฟไทยเมื่อไหร่เดี๋ยวผมมาทำรีวิวให้อีกทีแล้วกันนะครับตัวนี้เพราะตัวนี้บอกตรงว่ามันคือฮีโร่ตัวแรกที่ผมซื้อใน RoV เลยนะค่อนข้างชอบส่วนตัวมากครับนั่นแหละฮะเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปละฮะ สวัสดีครับ